ครับผมเพชรเมืองใต้พอสมุทรสิงห์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาหนึ่งอาทิตย์สองสองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อม ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยโอมสตูลครับ
อยู่ที่
สวัสดิ์สตูลครับ
อ๋ออยู่สตูลเลยมีใครเป็นคู่บอลซ้อมเรามั่ง
ครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุ
อายุสิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบหกห้าสิบสี่ห้าสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยว่าเดินเดินต่อยเตะ
วันนี้ต้องมาเจอกับไฟฟ้าเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยเขาแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับ ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขานะ
ครับยังไม่ ครับ
วางเกมวางแผนไง
เดินอย่างเดียวครับเดิน
ตามสไตล์เลย
รับตามสไตล์ครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่สนามมวยเกียรติเจริญใจครับ
อยู่ที่จังหวัด
สตูลครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะนกยกที่สอง
อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
สามเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดวันนี้ต่อยเวท
ครับ สามสิบแปดครับ
สามสิบแปดถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดครับ
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ หนึ่งร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ครับ
คุมมากี่กิโลหนึ่ง
คุมมาประมาณ สองกิโลครับ
สองกิโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ต่อยมาเกือบสามสิบแล้ว
คนจังหวัด
สตูลครับ
เด็กสตูลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
สตูลเลยครับ สตูลครับฝากเชียร์ผมนะครับผมเพชรเมืองใต้ครับ
วัน วันนี้เต็มที่นะ
ครับ เอ็มซีครับ
นี่ที่มานี่ครั้งแรกเลยป่ะ
แบบ
สู้นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
สู้ครับแน่นอนครับ ครับ